ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละบั๊กนะครับเนาะตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับบางคนนะครับก็คือแบบว่าเอาไปทำจนโดนแบนนะครับเรียกได้ว่าเอาไปทำเครื่องร่อนนะครับเนาะก็คือเอาไปทำได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับพี่จะไม่แนะนำนะครับเนาะสำหรับบั๊กแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันน่ารังเกียจมากนะครับเนาะเพราะว่าบั๊กที่พี่จะเอามาให้นะครับเนาะก็คือทุกคนสามารถดูได้นะครับแต่ถ้ามันโกงเกินไปอย่าไปทำนะครับเพราะว่าบางบั๊กมันก็ไม่ได้โกงนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่บั๊กด้วยซ้ำนะครับเนาะบางอันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแอบละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนหรือว่าให้ทุกคนรู้ละกันวิธีทำนะครับเนาะว่าทำยังไงนะครับส่วนเครื่องร่อนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะบางทีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ว่าทำยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะแต่พี่ไม่อยากให้ทำดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ไม่อยากสนับสนุนบั๊กทุกชนิดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราไปดูไฮไลท์บั๊กวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีบั๊กอะไรบ้างนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนโอ้โหได้เพชรหนึ่งร้อยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้เพชรหนึ่งร้อยก็มานะครับเนาะบั๊กเก็บของในนี้ก็มีนะครับเนาะแล้วก็บั๊กแบบนี้ก็มีนะครับสำหรับบั๊กแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นเครื่องดีดนะครับทุกคนอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเครื่องดีดนะครับให้ดีดมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดออกได้เลยนะครับจุดนี้เราสามารถดักศัตรูได้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กที่สองนะครับเนาะสำหรับบั๊กที่สองนะครับก็คือให้เราวิ่งมาจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เอานะครับเนาะในส่วนของนี่นะครับทุกคนก็คือแผนที่ตัวนี้นะครับเนาะเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสามารถกดใช้ได้นะครับเนาะก็สามารถกดใช้ได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ากดใช้ได้นะครับบางคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้ทำในจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะให้เข้ามาโหมดนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็คือ โหมดนี้นะครับเนาะให้เลือกเช็ดตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราวิ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะวิ่งมาจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ปาระเบิดมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้โดนเราเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะระเบิดจะโดนเราประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้ปิดเน็ตทันทีนะครับเนาะแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถกดใช้ skill ได้อยู่นะครับทุกคนก็เป็นการกด skill ที่แบบว่าเราตุยไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะหลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโซนฟรีสไตล์นะครับก็ให้เราขับรถมาตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราออกมาแล้วนะครับก็ให้เราเปิดเน็ตเข้ามาคืนนะครับเนาะแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนมันก็จะเข้ามานะครับแล้วกำแพงจะหายไปเลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถอะไรก็ได้นะครับเนาะมาขับในโซนได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมามาทำต่อเนื่องจุดนี้ได้อีกนะครับเนาะก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือนั่งหันหลังให้กับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับตั้งไอ้บอลประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เราเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถแอบศัตรูได้ตรงนี้นะครับเนาะเมื่อศัตรูเข้ามาเจาะกล่องตรงนี้นะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะก็คือยิงศัตรูได้เลยนะครับแบบว่าดักได้คิวแบบฟรีๆไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เอาวูคองหรือว่าลิงไปจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้กระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้เลยนะครับให้ใช้พร้อมกันนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นลิงนะครับเนาะแถมไม่โดนลิงด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็น่าเล่นจัดๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของประตูวาร์ปกันบ้างนะครับเนาะสำหรับประตูวาร์ปนะครับเนาะก็ให้ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับเนาะถ้าเรากดเข้าไปนะครับเนาะเราต้องมีรถหนึ่งคันด้วยนะครับมาดันตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนเราเข้ามาแล้วในนี้นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้แล้วนะครับทุกคนก็คือทำบั๊กได้แบบชิวๆนะครับสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับเนาะแต่ไม่สามารถยิงเข้าได้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสามารถทิ้งของได้นะครับแล้วมันก็จะบั๊กไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่เห็นไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากทำก็ทำได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเครื่องดีดนะครับมาวางข้าง แบบว่า AirDrop ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดวางแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็สามารถกดพักหน้าจอนะครับเนาะแล้วก็กดดีดพร้อมกันนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือมันจะบั๊กประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เราจะเข้าไปอยู่ในกล่องนี้เลยนะครับเนาะสามารถเข้าออกได้ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นบั๊กตัวใหม่นะครับทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กด้านบนนะครับก็คือให้เราวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ให้เราวิ่งออกไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะวิ่งมาแบบนี้แล้วก็กดพักหน้าจอแล้วก็เข้ามาเร็วๆนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าออกทะลุแมปมาเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จี เอ็ม นะครับเนาะไม่ได้ซ่อนไว้ไหนนะครับก็คืออยู่ด้วยกันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถมาอยู่เพดานนะครับเนาะด้านบนได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับทุกคนก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะพี่เปิดมาแล้วนะครับก็คือบั๊กตัวนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นบั๊กทางเกมนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะแล้วก็เอาไปทำกันได้เลยนะครับเพราะว่าบั๊กที่พี่มานำเสนอนะครับไม่ใช่บั๊กเกรียนอะไรเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็ให้กดประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบั๊กนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถทำได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถกระโดดร่มพร้อมใช้ skill ได้นะครับเนาะต้องทำตามขั้นตอนที่พี่บอกนะครับก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับก็ให้ตั้งเครื่องดีดจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้วางในส่วนระเบิดไปได้เลยนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของเครื่องดีดที่ติดระเบิดไปด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะคนวิ่งมาก็คือเท่ากับตุยเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบั๊กต่างๆนะครับหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าสามารถไปทำกันได้นะครับทุกคนก็ถือว่ามีแต่บั๊กดีๆทั้งนั้นนะครับเนาะแต่ไม่ได้เกรียนจนเกินไปนะครับเพราะว่าพี่จะไม่เอาบั๊กเกรียนมาให้นะครับเนาะเพราะว่าหลายคนไปทำเดี๋ยวเกมจะเสียเอานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่า จะมาบอกนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย